คุณผู้ชมคะต่อเนื่องจากโครงการบริหารจัดการน้ำ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ในขณะนี้นะคะประเด็นล่าสุดก็คือกรณีที่เครือข่ายสิ่งแวดล้อมจากประเทศเกาหลีใต้เดินทางมายังประเทศไทยนะคะแล้วก็ได้ลงพื้นที่ที่ทางบริษัท เค วอเตอร์ เกาหลีใต้ได้รับสัมปทานในการก่อสร้างตามโครงการบริหารจัดการน้ำในครั้งนี้ซึ่งมีการเปิดเผยข้อมูลนะคะว่าบริษัท เค วอเตอร์ นั้นมีหนี้สินอยู่ถึง เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่เคยรับหน้าที่ในการบริหารจัดการโครงการขนาดใหญ่ๆก็เลยกังวลใจถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นวันนี้คุณจรินทราคงเอียดมีรายงานพิเศษเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดในเรื่องนี้นะคะติดตามจากคุณจรินทราได้เลยค่ะ
หลังจากที่ เค วอเตอร์ ผู้ประมูลได้โครงการก่อสร้างฟลัดเวย์และจัดหาพื้นที่เพื่อทำแก้มลิง ภายใต้งบประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน ล้านบาท ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการบริหารจัดการน้ำมูลค่า สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทของรัฐบาล ล่าสุดผู้อำนวยการสหพันธ์สิ่งแวดล้อมจาก
สำหรับผมการเปิดประตูสู่ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะมีเทคโนโลยีการสื่อสารในองค์กรที่สมบูรณ์แบบ ผมจัดการธุรกิจได้ทุกที่ ทุกเวลา สื่อสารระหว่างสาขาได้ รับส่งข้อมูลรวดเร็ว ทุกรูปแบบ และมีศูนย์เก็บข้อมูลจึงมั่นใจในทุกสถานการณ์ ทำให้ธุรกิจของผมก้าวไปสู่เวทีโลก
วันนี้ ที โอ ที พร้อมเชื่อมโอกาสและความสำเร็จสำหรับกลุ่มธุรกิจด้วยบริการที่ครบวงจร ที โอ ที ผู้เปิดประตูสู่ความสำเร็จของคุณ